ปีโป้ก็แบบ ใช้อย่างประหยัดที่สุด ตอนนี้ก็คือดีมาก เตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะมาทำข้าวผัดไก่กันนะจ๊ะ ไก่ผัดกระเทียมกับไข่ดาว Morning นะคะทุกคนวันนี้เนี่ยปีโป้คิดว่าจะมาอัดคลิป vlog 1 วันคุณแม่ทำอะไรบ้างให้ทุกคนได้ดูกันเนาะก็เป็นกิจวัตรของปีโป้ในช่วงที่แบบหายแพ้ท้องแล้วจ้า มีความแบบว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาแบบเยอะมาก happy ที่สุดแล้วนะคะก็มาดูกันว่าตอนเช้าเราทำอะไรบ้างนี่ตื่นมาก็ ยังไม่ได้ล้างหน้าอะไรเลยกินชาไปแล้วเจมเอาชามาให้กินนะคะก็มาดูกันว่ามื้อเช้าปีโป้ทานอะไรเนาะ ไป เริ่มกันเลยจ้ะนี่นะคะมื้อเช้าของปีโป้ก็จะเป็น green salad ที่ปีโป้สั่งออนไลน์มานะนี่แช่เย็นก็เดี๋ยวจะมากินเป็นสลัดผลไม้นี่หน้าตาสลัดของเราเป็นอย่างนี้เป็นสลัดผลไม้ happy มากอร่อยมากปีโป้ชอบของกินสลัดมากอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เด้อคือแบบชอบจริงๆนะจ๊ะกินแบบเกือบทุกวัน นี่ราดไปเลยคือปีโป้ชอบตรงที่แบบ เขาเรียกว่าไงซอสเหรอแบบน้ำสลัดเขาอร่อยอ่ะแล้วก็ผักสดสะอาดแล้วก็เขาทำแบบว่าวันต่อวันจริงๆนะก็เดี๋ยวจะมากินกันสลัด ช่วงนี้ก็คือปีโป้อ่ะจะต้องควบคุมน้ำหนักเพราะว่า พอหายแพ้ท้องแล้วเนี่ยจะกินเยอะมากกินแบบ มันไม่รู้ตัวมันจะกินไม่รู้ตัวจริงๆอะทุกคน <laughs> และน้ำหนักมันก็จะขึ้นมาโอเวอร์มากๆแต่จริงๆแล้วอะ ปีโป้ไม่ได้อ้วนนะ <laughs> ปีโป้ท้องเข้าใจไหมทุกคน <laughs> แล้วก็จะบอกว่า ช่วงนี้ปีโป้ทำ กับข้าวกินเอง เพราะว่าอยากได้สารอาหารครบแล้วก็ ควบคุมน้ำหนักไปด้วยนะ ก็เลย ทำเองแล้วก็สนุกด้วยมีแบบเหมือนมีแรงมี energy ในการทำกับข้าวก่อนหน้านี้คือ ทำไม่ได้เลยเหม็นมาก ตอนนี้ก็คือดีมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นมื้อกลางวันแล้วนะปีโป้ก็จะมาทำกับข้าวกินเองนะซึ่งปีโป้อ่ะ หุงข้าวไว้แล้วแล้วเดี๋ยวจะออกไปตลาดไปซื้อพวกแบบผักแล้วก็ของที่จะมาทำในวันนี้นะก็มาดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรให้สามีนะคะแล้วก็ลูกน้อยกินนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วก็เตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะมาทำข้าวผัดไก่กันนะจ๊ะก็ ลงมือช่วงลงมือเนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าต้องรีบทำเพราะว่าหิว เสร็จแล้วข้าวผัดไก่ในแบบฉบับของปีโป้ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ทำออกมาได้2จานนะจ๊ะ นี่จ้ะ อร่อยจริงไหม มีไก่ก็ว่ะไก่ปีโป้เยอะจัง ตอนนี้ก็คือกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ หน้าที่สามีก็คือล้างจานปีโป้เป็นผู้ทำสามีก็ต้องล้าง แล้วตอนนี้เราก็จะมากินเชอร์รี่3ลูกนะคะ ก็จะเป็นการควบคุม น้ำตาลควบคุมแบบต่างๆ เมื่อกี้ก็คือกินข้าวผัดไปแล้วใส่ผักไปเยอะมาก ก็จะมากินผลไม้ ก็เดี๋ยวพอเรากินผลไม้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมากินยาหลังอาหารนะนั่นก็คือแคลเซียมนะคะปีโป้กินแคลเซียมตัวนี้หมอให้มา นี่ก็จะเป็นแบบแคลเซียมเม็ดฟูซึ่งตอนเช้าอ่ะปีโป้ก็กินยา ตอนเช้าหมอให้ยาบำรุงตัวนี้ ตัวนี้เป็นวิตามินนะคะ หมอให้มา นี่ ตอนเช้าปีโป้กินวิตามินอันนี้ เป็นเม็ดสีแดงๆอ่ะทุกคนเนี่ยมันเป็นเม็ดสีแดงๆแบบนี้ กินวันละเม็ด ก่อนอาหาร เอ้ย หลังอาหารเช้า แล้วก็ตอนกลางวันเราก็จะมากิน แคลเซียมเม็ดฟูอันนี้นะคะ ผสมละลายกับน้ำ กินหลังอาหารกลางวัน มีแค่นี้นะคะ ที่หมอสั่งมาให้กินช่วงนี้ เก็บทำไมล่ะ เดี๋ยวเราต้องมากินกับน้ำ แล้วก็ใส่ลงไปในแก้วน้ำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมา อร่อยมาก นี่ฟูเสร็จแล้ว น้ำก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆจิกกินให้หมดแก้ว มันมีความแบบซ่าๆสดชื่น สดชื่น นี่กินแคลเซียมหมดแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปปีโป้จะไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตานะคะ แล้วก็มาทำงานกันต่อวันนี้เนี่ยมีถ่ายคลิปแต่งหน้าของ Bobbi Brown นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าปีโป้เตรียมตัวอะไรยังไงนะจ๊ะ ขอไปอาบน้ำแป๊บ โอเค ตอนนี้ก็คืออาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทาครีมบำรุงหน้าต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าช่วงที่ปีโป้ ท้องปีโป้ใช้อะไร คือตอนนี้ปีโป้อะได้ตัวนี้มา ก็เลยช่วงนี้ก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ La Mer The Concentrate ตัวนี้ก็คือใช้ดีมากหน้าก็คือละมุนมาก เพราะว่าช่วงก่อนนั้นเนี่ยปีโป้แพ้ท้องหนักมากหน้าก็จะแบบ sensitive หน้าแบบแพ้ง่ายสิวขึ้นเห่ออะไรอย่างเงี้ย พอใช้ตัวนี้เข้าไปก็คือแบบระงับค่ะ ระงับแบบความเห่อของใบหน้าของเราได้ดีมากนะ ปีโป้ก็จะใช้แบบนิดๆ เพราะว่า ราคาของเขาเนี่ยโหดร้ายอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ปีโป้ก็แบบ ใช้อย่างประหยัดที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดใครแบบอยากบำรุงจริงๆเนี่ย ก็ทาไปเลยทั้งเช้าแล้วก็เย็น เนื้อมันแบบละมุนมากอะทุกคนเนื้อมันจะเป็นแบบเนื้อสัมผัสแบบกำมะหยี่อะนุ่มๆอะ เหมือนเอามือเราไปสัมผัสกับผ้ากำมะหยี่แบบนั้นอะปุ๊บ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 เหมือนงั้นอะแล้วพอสัมผัสกับหน้าเราเป็นแบบนั้นเลยจ้าหน้าเราจะเป็นแบบกำมะหยี่กำมะหยี่ไปอย่างนี้เสร็จแล้วปีโป้ก็จะมาลงกันแดดด้วยตัวนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ลงแบบไม่เยอะเบาๆ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด เพราะว่าเขาบอกว่าหมอบอกว่าช่วงท้องเนี่ยน่าจะไวต่อแดดไวต่อแบบฝ้าอะไรอย่างนี้ จริงทุกคนเพราะก่อนนะเนี่ยปีโป้ไม่ค่อยได้ทากันแดดหรอกแต่พอท้องนะ ลูกอะดึงความอ่อนเยาว์ของเราไปหมดเลยจ้ะ ดึงแบบ ความแบบ นั่นแหละเราก็ต้องแบบบำรุงนิดนึงนะจ๊ะไม่ให้หน้าเราเป็นฝ้าเป็นกระได้กันแดดนี่คือสำคัญมากโอเคก็ประมาณนี้ช่วงตัวของปีโป้ก็คือทาครีมเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็มา set up ของที่จะมาถ่ายคลิปลง IGTV กันนะคะวันนี้จะถ่ายเป็นคลิป makeup นะคะของ Bobbi Brown นะคะเป็นคอลเลกชันใหม่นะนั่นแหละก็เดี๋ยวเรา set up ของก่อนนะจ๊ะก็มาดูกันว่าปีโป้เตรียมอะไรบ้างนะสิ่งที่เตรียมก็จะแบบกองๆอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอย่างนี้ แล้วก็ เดี๋ยวขอนึกก่อนนะว่าลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย เวลาถ่ายงานทีไรฟ้าก็จะครึ้มแบบนี้ทุกทีโอ้ยปัญหาและอุปสรรคของเรา เนี่ยจ้ะถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ออกมาเป็นลุคนี้เลยนะคะฟาดฟาดเป็นลุคของคอลเลกชันใหม่ของ Bobbi Brown นะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งหน้ายังไงก็ตามไปดูได้ใน IGTV นะจ๊ะ Pipo DIY นะคะ follow กันหรือยังโอเคก็เดี๋ยวขอไปจัดการเก็บของ makeup อะไรตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อ นี่พอถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องเอาคลิปที่เราถ่ายทั้งหมดเนี่ยมาลงคอมพิวเตอร์ของเรานะคะเพื่อที่จะตัดต่ออีกทีนึงเดี๋ยวขอเอาไฟล์ทั้งหมดเนี่ยลงคอมก่อนนะ ลงคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันวัน นี้
Back and down when you sit.
พร้อมไหม
One hook. Good job.
<laughs> นี่เราจะมาออกกำลังกาย body เขาเรียกว่าอะไรนะ body combat
See how mean you can look.
Invincible.
Do the
อะไรนะ
Upper body combat.
เดี๋ยวเราจะมาต่อยมวยกัน
those jabs, those jabs.
โอเค ลุย พาลูกออกกำลัง
But we need to learn how to move our head at the jabs, right, left, right, left, right, left.
กาย
Throw your hands up, knuckles to nose, nice and soft. It goes up. And throw that punch. Loosen up. Nice. Last one. Hook right, hook left. That activates the glutes. It also allows hand parallel to the ground. Left, left, out and drop.
Warming up the hamstrings, warming up the core, warming up.
Sweep kick. Now, alternatively, hey, step kick. That's going to be your focus here on power. You choose cardio.
4 lunges. Now jump up and push over. You don't have to jump. Stay with my crew here. Up. Round 3. Jump.
ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปปีโป้ก็ต้องทำกับข้าวเป็นข้าวเย็นวันนี้จะกินไก่กระเทียมพริกไทยทอด โอเค ขอไปทำกับข้าวก่อน เหนื่อยมากเลยจ้า ลูกเหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วย ไก่ผัดกระเทียม แล้วก็ไข่ดาว อร่อยไหม
ว่าวันนี้เจ้าพยายามฆ่าเจ้าแม่ของข้า
ไก่ผัดกระเทียมกับไข่ดาว ขอไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ นี่นะคะปีโป้ก็มานั่งตัดงานนะ เพิ่งตัดงานเสร็จ ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะปีโป้ก็จะมานั่งตัดคลิปให้เสร็จในวันนี้เลยนะ เพราะว่าคลิปนี้ก็คือถ่ายวันนี้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยปีโป้จะถ่ายวันนั้นแล้วก็ตัดคลิปวันนั้นเลยเนาะ เพราะว่ามันกำลังได้อารมณ์ในการถ่ายแล้วก็ในการตัดอะไรแบบนี้เนาะ ก็นั่นแหละจ้ะ ตอนนี้ก็คือตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะล้างหน้าล้างตาอาบน้ำแล้วก็เข้านอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ 1 วันกับปีโป้เนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับปีโป้นะว่าอยากปีโป้ทำอะไรบ้างนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ เริ่มมีอารมณ์ในการทำคลิปแล้วนะคะ หายแพ้ท้องแล้ว เป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะจ๊ะ อยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมานะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับปีโป้ด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ follow Instagram แล้วก็แฟนเพจ Facebook ปีโป้ด้วยนะคะ pipo diy เนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย Good night Good night.